ธันข่าวกับผมเดียวธันชนน งามเหลือนะครับและชวนเพื่อนรู้ทันข่าวสารการเตือนภัยรูปแบบต่างๆนะครับวิธีการรับมือกับกระบวนการทวงหนี้ ผิดกฎหมายครับแต่ว่าต้องบอกงี้คุณเป็นลูกหนี้ คุณต้องใช้หนี้แต่หากว่าเจ้าหนี้เขามีการข่มขู่คุณ นะฮะโทรไปบุคคลที่2 3 4เพื่อทวงเงินแบบนี้ไม่ได้หรือแม้แต่ว่าโทรไปทวง กับหัวหน้างานของคุณกับญาติของคุณอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ การข่มขู่นะหากว่าเมื่อไหร่เนี่ย ทางด้านของเจ้าหนี้ได้ส่งคนโทรมาข่มขู่คุณให้คุณบันทึกเสียงเอาไว้ นะฮะแล้วก็นำหลักฐานนั้นไปแจ้งความเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมาย ทางหนี้นอกระบบนะแล้วก็ในส่วนของแอปเงินกู้ออนไลน์ผิดกฎหมายต่างๆนะ ดังนั้นต้องตั้งสติให้ดีนะฮะเพราะว่าหลายคนเนี่ยคือตกเป็นผู้เสียหายจำนวนมากๆเพราะว่าตกใจกลัว ถูกข่มขู่ถูกขู่ฟ้องร้องไปเขาฟ้องมาครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าเมื่อไหร่เนี่ยเขาข่มขู่คุณ นะเขาทำผิดกฎหมายแล้ว แต่ เป็นหนี้ต้องจ่ายคุณก็ชวนเขาไปเลยฮะ ไปที่สภ.สน.ในพื้นที่ไปจ่ายกันต่อหน้าตำรวจอย่างนั้นเลย นะ